สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทปลาปอนด์เทปลาและทองคำนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหก กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ก็จะต้องวิเคราะห์นะครับว่า เอ่อของผมเป็นการวิเคราะห์ผ่านเทคนิคนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้ชวนให้เปิดโบรกไหน หรือว่าเทรดโบรกไหน นะครับทุกอย่างท่านก็ต้องคิดเอาเองนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันที่ยูโรนะครับยูโรตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ย นะครับ มีการ เอ่อต้องบอกว่ามีการขึ้นมาได้บ้างนะครับ ต้องบอกว่าขึ้นมาได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ไปไหนต่อนะครับ คือไม่ได้ขึ้นไปเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ราคายังดูแล้ว อืม อาจจะมีการลงต่อได้นะ เพราะว่าผมดูแล้วยูโรมีการ ไม่มีแรงซื้อที่มากพอนะครับ คือเป็น demand ที่น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ ในตรงนี้เนี่ย ผมมองว่า ยูโรก็มีโอกาสนะครับที่จะ พักลงมาอีกรอบหนึ่งที่ ศูนย์จุดศูนย์ ในฟิโบนัชชีได้นะ เพราะว่า ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ เส้นฟิโบนัชชีเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับอีกรอบหนึ่ง ถ้าทดสอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ไม่หลุดเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปนะก็มีสูงกันนะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้เนี่ยจะลงต่อมาเลยนะ จะลงต่อมาเลย เดี๋ยวดูในส่วนของหนึ่งวันนะ ลงต่อเป็นที่เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้ นี่ครับ สองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้ ลงมาตรงนี้นะแต่ต้องหลุดตรงศูนย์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 นี้ก่อน นะครับหลุดตรงนี้ก็ลงมานี่เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ปอนด์บ้างนะปอนด์ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะถ้าในดูของกราฟหนึ่ง หนึ่งวันเนี่ยนะปอนด์ยังส่งตัวในกรอบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสนะครับที่ เอ่อที่ราคาเนี่ยจะสามารถลงมาตรงนี้อีกรอบนึงหรือถ้าเบรกก็ซื้อเลยนะถ้าเบรกก็เป้าหมายคือตรงนี้นะ เป้าหมายคือตรงนี้ถ้าเบรกไปได้แต่ถ้าเป้าหมายแล้วเบรกไปไม่ได้คุณก็ short ลงมาแค่นั้นเองแล้วก็หลุดตรงนี้นะครับหลุดตรงนี้ได้นะครับลงต่อนะครับมานี่นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับยูไอปอนด์นะครับคือปอนด์เนี่ยต้องบอกว่าใน กราฟตรงนี้นะ คือผมยังมองว่าถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับในกรอบสองกรอบนี้เนี่ยนะครับทรงตัวไว้ได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไร ที่มันซับซ้อนมากนะครับคือคิดให้เป็นส่วนของกราฟนะครับแนวโน้มเป็นยังไงนะครับกราฟไม่เคยหลอกใครนะครับฉะนั้น อขอยึดคำพูดเสี่ยป๋องหน่อยนะครับกราฟไม่เคยหลอกใครนะครับเพราะฉะนั้นกราฟเป็นอย่างนี้นะครับคุณก็ต้องเล่นตามกราฟนะครับคุณอย่าไปสวนเทรนด์นะครับคุณสวนเทรนด์คุณก็จะเจ็บหนักได้นะครับผมประมาณนี้ นะครับเป้าหมายนะครับในตัวของเอ่ออ้าวสังงั้น อ่าในตัวของตรงนี้นะ ในตัวตรงนี้ อ่าโอเคเป้าหมายเนี่ย ผมมองตรงนี้เลยนะ ถ้าเบรกไปได้นะแต่ถ้าเบรกไม่เบรกอ่ะก็ไม่เป็นไรให้มันย่อลงมาย่อลงมาแถวที่ สามจุดสอง ใน Fibonacci กราฟ weekly ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอซื้อแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของปอนด์นะครับก็เน้นย้ำนะครับว่าถ้าเบรกได้นะครับถ้าเบรกได้คุณก็ซื้อตามถ้าไม่เบรกคุณก็ short ลงมาได้นะแต่แต่ก็ต้องมี stop loss ด้วยข้างบนนั้นนะครับผม มาดูที่ทองคำนะครับทองคำนี่ต้องบอกว่า กราฟเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะขึ้นจะลงเนี่ยผมมองว่าทองคำมันมีโอกาสที่จะลงต่อมานะครับลงต่อมาได้นะครับแล้วก็เป้าหมายก็จะเป็นตามนี้เลย นะครับเพราะทองคำ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นทองเท่าไหร่นะครับก็เลย อาจจะไม่ค่อยได้กดเกาะติดมากนักนะครับแต่จากตัวของกราฟเนี่ยนะจะเห็นว่า มันคล้ายๆบิตคอยน์เลยนะ คล้ายๆบิตคอยน์ว่าบิตคอยน์มันจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มานี่มานี่มานี่ ก็มองว่าลงมานี่ ถ้าไม่เบรกถ้าเบรกได้ก็ไปนี่นะครับไปนี่ก็ นี่ แนวตั้งนะครับขึ้นไปนี่ นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำนะครับแนะนำว่าตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ลงมาที่เส้นสีแดงเขาซื้อทีเดียว นะครับถ้ายัง ไม่กล้าซื้อนะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วนะให้สีแดงเป็น stop loss แค่นั้นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับทองคำ มาดูที่ Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้นะครับ ราคานะครับ เอ่อ มีการขึ้นมานะครับมีการขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ตัว Bitcoin ดูทรงแล้ว อืมต้องบอกว่า มีโอกาสนะมีโอกาสที่ราคาจะสามารถไปต่อนะจะสามารถไปต่อได้แล้วก็ราคาเนี่ยคือ Bitcoin ต้องบอกอย่างนี้ ที่ Bitcoin ไปต่อได้เพราะว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันมาชนเส้นนี้ ผมนี่ก็อย่างอย่างเศร้าเลยเพราะผมเพราะผม short มาตั้งแต่ข้างบนแล้วนะครับก็เลยจาก สามหมื่น เหลือ หมื่นหกพัน เนี่ยก็ นะครับก็ต้องตามนั้นแหละครับเพราะว่า Bitcoin มัน ทุกอย่างมัน มันยังหลุดไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้ามันหลุดตรงนี้นะถือว่ามันจะหลุดหนึ่งล้านบาทแบบโอ้โห ถือว่านานเลยนะแต่ Bitcoin ไม่เคยหลุดเกินหนึ่งล้านบาท ทิ้งวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะเมื่อแนวรับที่หนึ่งล้านบาทหรือจะเป็นที่ เส้นสีชมพูนะครับเส้นสีชมพูที่ผมได้ขีดไปนะนะครับตรงนี้อาจจะไม่ถึงหนึ่งล้านหรอกแต่คือก็อุปมาอุปไมยว่าราคาแถวนี้แหละมันคือโซนหนึ่งล้านบาทนะครับโซนหนึ่งล้านสองโซนแถวนี้แหละนะเป็นว่าหนึ่งล้านตรงนี้แหละมันไม่หลุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอเส้นนี้ให้ระวังกันด้วยนะครับให้ระวังกันด้วยถ้าแรงขายไม่มากพอนะครับ โอกาสที่ บิตคอยน์จะไม่หลุดมีสูงมากคุณก็ต้องรอซื้อ ครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ บิตคอยน์ทองคำและสามและสองคู่ที่เหลือนะครับคือยูโรและก็ปอนด์นะครับ เป้าหมายนะครับผมยังให้ตรงนี้ นะครับผมให้ตรงนี้เลยเป้าหมายเนี่ย นะครับยังคงเป็นข้างบนนี้อยู่นะครับแล้วก็คุณก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะไปแค่ไหนนะครับแต่แต่ผมก็รอก่อนนะรอก่อนนะครับ ประมาณนี้นะเจอใหม่ วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ